เออ สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC
โอ้ย
ฟังหันพ่อลูกเกียบขากันพี่น้องย้อนกลางเต้นแหละ
บ่ว่าดอก
ข้อยก็มีลูกจะลองจับเบิ้งเนี่ย
ว่ามันใหญ่อองมีหนุ่ย
ลองจับเบิ้งเนี่ยใหญ่กว่าพ่อไม่ใหญ่หน่อยอีก
อืม
เออ
อืม
จะว่ามากจี
เออ
อืม
ยังว่าก็บ่เทียบพ่อแม่ยังนี่บ่ได้
โอ้ยมึงไงจับเบิ้งเนี่ยจับรถแขกอันนั้นขึ้นเลยแหละเจ้า
อืม อืม
ข้อยก็เป็นแม่ยิ่งแน่นี่นะ
อีหลงอีเสื้อหวัดพี่แล้วบ่
ฮู้มาแต่ไสว่าเจ้าของเป็นแม่ยิ่งฮะฮะฮะ
กับพระเจ้าบอกว่าเขาเป็นผู้ยิ่งแหม่
อืม
ขอถามสาเหตุแน่
เออ
มันดีบ่นั่น
เออ อืม เอาโอ้โอ้นั่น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 เอาเอา
เจ้าจะมาตีข่อยเฮ็ดหยัง
เอา
เจ้าก็จะมาตีลูกตีเต้า
ถ่ายอีกไหม
อืม
เอาอีกคลิปนึงนี่
ห่วย นี่ยังกับลูกตัวลูกเต้าเว้ย
เย้ สิฆ่ากันย้อนกลางเต็นท์พี่น้องพ่อกับลูก โอ้คือได้ดีตัวเป็นโอ้ดีขนาดเลย ฝีมือของพ่อได้หน่อยเนาะ
เอา
มันบ่แม่นข่อยบอกให้ผูกแทนแล้วก็แล้วว่างั้น
บ่ได้เฮ็ดแต่ยามนอนเท่านี้ล่ะ
อืม อืม
อันนั้นก็ต่ำนี่สิไปเอาขึ้นอยู่เลย
ผูกใช้คงไม่นี่ก็แล้ว
อืม
เฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดแล้วแล้ว
เจ้าจะมาเถียงลูกเถียงเต้าหลายพอ
อืม อืม
นี่เถียงเฮ็ดหาจะแตกยัง
อืม
เจ้านั่นล่ะเถียงลูกเถียงเต้าอยู่เนี่ยเจ้านั่นล่ะเถียงลูก
มึงมาเก็บโตสิฮะ
มึงเถียงหาพ่อเดี๋ยวด่าเจ้าของซ้ำ
เจ้าว่าพอที่เจ้าวังเวลาข่อยเฮ็ดข้างงำเล่าไหม
อืม อืม
เอ๊ะ
อาวุธรอบด้านเลยกู
ถือพ่นพิษบ่บัด
เราคือเฮียงอีก โอ้ยกูอีผ้าของตัวเรา
ตาม
ตัวเก้าอี้นะสิพางายลงหน่อย
มานี่
คุณแล้วใช้งานนี่ผมไม่บอก
กำลังก็แม่นอีกก็บัด
ใช้งานนี่
มันเย็นเลยนะแม่แม่แม่
อืม
มากูมากู
เออเห็นดีพอ ตึงแล้วพอ
พวกกูมันไผบัดนี้
พอ พอ พอตึงแล้ว พอแล้วโอ้ยหลุด ไม่ด้วย
เออเดี๋ยวพ่อไปซื้อที่แดนเนาะงอหาเว้ย
เดี๋ยวไม่รู้ว่าเอาในทีมนึงแล้ว ชุนไหนกันแม่มาพี่ลุกขึ้นมาพี่
อืม
บอลุกขึ้นมาพี่มันยังเนียน ลุกแล้วทำแล้วมีอารมณ์
โอ้แม่ให้อีกเลย
บอ ลุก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  ลุกลุกลุกมันจะ
แม่เรียกเอาเขาจะเรียนดังๆ
ขึ้นไปก็ไปเฮ็ดพอ
เรียกไปดิ
เอาหนึ่งสองสาม
คอยบอกแล้วอย่าเสียจังแต่กี้พอ
เอาเอา
เว้ย
เอา วันนี้พ่อที่เพื่อเด่นเนาะ
มึงเคยจังซี่
เออ
บอกว่า
เออ ลูกไผล่ะพ่อ
ลูกหมาเฮ้ยได้บุนี่
เออ
มึงแน่มันเฮ็ดจังซี่ก็เฮ็ด
เฮ็ดบ่ย้านพ่ออยากอายเนาะ พ่อเอ้ย เขาแก้ศอก เห็นลูกนั่นลูกได้เฮียอยู่ถังขยะซะได้บ่
นั่นแหละท่าดิ
ปูนเขาล้างแล้ว
เอามื้อนี้หมูกับปลาตัวนี้ ปลาเฮ็ดหยังน้อยปลานี่นะ <coughs> ส่วนปลาเฮ็ดหยังน้อยนะต้มส้มบ่
เดี๋ยวลงเลยทีนี้จะลงไหม
ปลาเฮ็ดมื้อนี้บ่แม่นนี่
ลงปลา
เฮ็ดมื้อนี้บ่ปลานี่
บ่จ้ะ
มื้อใดซั่น
เอาไว้มันเน่า
โอ้ยมันเน่าก่อนบ่
พ่อพญาลาบ
โอ้ยเนาะบ่ได้กินง่ายดอกฟังเสียงบ่
เอาไว้ไม่กินจังเลย
ไม่มีกินจังน้อยก่อน โอ้
มาซิมส้มปลานี่
จ้องเขาสิมาต้มส้มบ่ติบัดนี้
มาซิมส้มปลานี่
ส้มปลาหยังอีก
ส้มปลากายเฮ็ดมื้อวานมื้อก่อน
ติ
เหนียวเหรอ โดยเชฟนุ้ย
ฮะ
แคบนัวบ่ที่เอาหมด อันกินคือว่าจาง เข้มโจนว่า
ส้มปลากายบ่นี่
แม่น ไอ้กิ๊กว่าจางแหม่ฉันคือเข้มเนี่ย ฉันนี่ละเฮ็ดแต่ไอ้กิ๊กมันว่าจาง
เจ้
บู๊ย ตอนหมูพริกแหม่
น้องกินเพื่อพี่เพื่อน้อง
เกิดเหตุไม่คาดคิด
เข้มบ่
บ่
อ๋อ กิ๊ก
เข้มเข้ม
เนี่ย
เอาแม่
ลงแล้วบ่
กินส้มปลากายพี่น้อง ส้มปลาบ่ทันได้เปลี่ยนตัวนี้
เฮ็ดมื้อก่อนนั่น
ไปดังอีหยังอีกมาเนี่ยเอา
บ่ทันเปลี่ยน
อ๋อใส่ถุงยางมันน้ำออกนึกว่ามันกิน
เขากำลังพากันนอนอยู่ใจไปดังฟืนดังไฟอย่างเดียวตำรวจก็มาจับ เป็นคือหมักดังไฟดังนั่นเดี๋ยวมันตัว
ได้เดี๋ยว
มลพิษมันหลายหูจักบ่
ตายเบิดเนาะ
ปูนหัวหลวงพ่ออยู่กุดบัด
หลวงพ่อนอนอยู่หั่นเด้อสิบอกให้
ก็สิอูดอีหยังพอดับไว้เถอะแม่
บอกก็บ่ฟัง
อีเนาะ
<laughs> ได้อันกระทามาตบหูงอเท่านั้นเนาะ
คนอื่นคนบ่ได้มากกว่านี้
แม่นแล้วเจ้า
อยากให้เจอสักมื้อ แต่เขาบอกเอง
ตั้งคณะกูก็ดังแล้ว
เขาว่ายายแหลมซื่อเนี่ยเขายังบ่จับ
อยู่บ่ได้ปานนี้ย้อนลืมคนแล้วว่ะ อยู่มาได้ย้อนลื่นคนบ่บ่ <laughs> ได้ผู้บังคับแข่งมันยังบ่อยู่อยู่
แล้วสองตายายเฒ่าเอากันจนแก
เงาะ เงาะมั่นคือว่าแม่บ่ได้จากโฆษณาคลิปเดียว
เดี๋ยว
แม่ได้แต่จากเนื้อหา
เสียหยังล่ะพ่อน่ะ
แกงปลา
แกงปลานี่ข้อเดียวกันเนี่ย อันเขาว่าแกงปลาแม่โดดข้อเดียวกันเลย แกงหลายๆแล้วพ่อจะกินน้ำ
ตาดีมาได้ที
พอแล้วเราสิแกงปลาพี่น้อง
แกงปลาใส่
แกงใส่ยังพ่อ มาวันใส่กระทะไหม
บ่ ยำยาก
เอ๊ะมันยำยาก แกงใส่กระทะมันยำยาก
มันยำยาก
โคตรสว่า เลยแกงใส่ผักมันบ่ มันค่อยยำง่ายเนาะ แกงปลาแห้งนี่บ่ด้วยนี่
นี่แล้ว
โอ้ยวันปลานิ่นจังซี่เนาะ
ปลานี่มันข้าว
เอากินน้ำคือเก่าละ
มันข้าวได้ยัง
เออ ข้าว
ใส่ปลานิ่น
อันเด้ แกงปลานิ่นนั่น
อ๋อมันเอามาร่วมอีเบิร์ด
จักตัวนึง
เอาไหนเอาไหน
เอาตัวเดียว
เอาที่ไหนเดียวเลย
เอาก็สีกถุงก็ได้ตัว สีกถุงไหมวะ เอา ขณะนี้พ่อเลี้ยงกำลังสิขโมยปลาไปแกงพี่น้อง เอาตัวนึง
โอ้ย
นะ โอ้ยกระสีกจังน้อยเพราะมันหลมตัวนี่
นี่มันอ้วยหัวออกมานี่
เออนี่เอาตัวมันง่ายๆเนี่ย
นี่ไงแท้
เอาตัวนี้หน่อยเอาตัวนี้ นี่ละพอดี
เอาลง
นาน
โอ้ยปาดชีไปนี่
มื้อนี้เมนูแกงปลาพี่น้อง
กระโมดอีกทีมาด้วย
โอ้ยอีกอย่าง
โตเปี้ยนำกันดีเนาะ
เออ
เฮ็ดโทรศัพท์ภาคตาม
โอ้ยเจ้าก็ยีห่วงเจ้าลูกเจ้าเต้าตี
อืม
เจ้าก็ยีบ่แบ่งเจ้าบ่แบ่งข่อยน้ำตี
อืม
เจ้าบ่แบ่งข่อยน้ำตี
หม้อแกง
เอาโอเคครับคลิปนี้จะมีความเป็นกินหน่อยขอบคุณแม่ครับ FC ครับ
หม้อแกงต้มนี่
เออ